แฮชแท็กชนชั้นเมื่อไหร่กันนะที่เรารู้ว่าคนไม่เท่ากัน สวัสดีครับผมเกมและนี่คือรายการแฮชแท็กการเมืองรายการที่จะเอาแฮชแท็กเด่นแฮชแท็กดังแฮชแท็กปังมาพูดคุยกันบนพื้นฐานข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงบนโลกโซเชียลครับสำหรับตอนนี้นะครับผมต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าอาจจะมีความซีเรียสเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง อี พี นี้คือเรื่องราวของชนชั้นและความเหลื่อมล้ำครับสำหรับแฮชแท็กชนชั้นนะครับไม่ได้มีเป็นแฮชแท็กตายตัวนะครับแต่ว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงนี้สำหรับปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำนะครับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้ทั่วโลกเลยแต่ที่กำลังเป็นกระแสในไทยตอนนี้ครับเกิดจากการที่คุณรักชนกศรีนอกว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลได้มีการทวิตข้อความว่า quote เล่าให้ฟังหน่อยว่ารับรู้การแบ่งชนชั้นรวยจนครั้งแรกๆในชีวิตคือเหตุการณ์ไหนซึ่งก็ทำให้ทวิตนี้นะครับมีคนมาร่วม quote ทวิตแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยครับซึ่งจากข้อมูลหลังบ้านนะครับทำให้เห็นว่าทวิตนี้ทวิตเดียวทำให้กลายเป็นกระแสในโลก Twitter ได้เลยทีเดียวครับซึ่งมีการ mention หรือกล่าวถึงเรื่องของความเหลื่อมล้ำหรือชนชั้นเนี่ยมากถึง สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ครั้งและมียอดการเข้าถึงหรือยอด reach สูงถึง สิบเจ็ดล้านสองแสนครั้งแต่ที่น่าสนใจคือทวิตนี้มีการ quote ต่อไปถึง สองแสนหกหมื่น ครั้งซึ่งแตกต่างจากกระแสทั่วไปครับที่มักจะเป็นยอด retweet ที่สูงกว่ายอด quote เราลองมาดู quote ทวิตที่มียอด engagement สูงที่สุดสามอันดับแรกกันครับมาเริ่มกันที่อันดับที่หนึ่งนะครับคือทวิตของคุณไมค์ดีเจอารินได้มีการทวิตข้อความว่าเครียดทั้งอาทิตย์เพราะไม่มีเงินมาจ่ายค่าเทอมเทอมสุดท้ายก่อนจบเพื่อนมารู้ในวัน deadline ที่ต้องจ่ายมันเดินไปเปิดกระเป๋าตังค์แล้วหยิบเงินหมื่นหนึ่งมาให้ยืมเลยแบบง่ายๆแล้วบอกเราว่ามีตอนไหนค่อยคืนมันไม่เดือดร้อนนี่ก็เป็นภาพสะท้อนของการศึกษาไทยนะครับที่สะท้อนให้เห็นแล้วว่าเรื่องของเงินก็เป็นพื้นฐานสำคัญในการเรียนต่อจริงๆทำให้ทวิตนี้นะครับมีการรีทวิตตอบอีก สามหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบ ครั้งมาต่อกันที่การ quote ทวิตที่มียอด engagement สูงที่สุดเป็นอันดับที่สองครับคือทวิตของคุณฝากถวายพระแม่ลักษมีใน ดี เอ็ม ครับได้มีการทวิตข้อความว่ารู้มาตลอดว่าโลกนี้มีคนจนคนรวยแต่ที่แบบสัมผัสคำว่ารวยแบบตะโกนคือตอนไปสอนพิเศษบ้านแห่งหนึ่งใจกลางทองหล่อบ้านใหญ่มากไม่รู้กี่ไร่เป็นบ้านหลายๆหลังในรั้วเดียวกันย้ำอีกทีว่ากลางทองหล่อแล้วไม่เคยเจอหน้าพ่อกับหน้าแม่นักเรียนเลยคุยผ่านพี่เลี้ยงไม่ก็เลขาพ่อเขาอย่างกันในหนังทำให้ทวิตนี้นะครับมีการรีทวิตตอบอีก สองหมื่นเก้าพันห้าสิบเก้า ครั้งและสำหรับผู้ชมที่ไม่เคยไปนะครับก็ลองไปสัมผัสดูครับว่าความต่างระดับของชีวิตในสังคมเป็นแบบไหนอันดับที่สามนะครับเป็นทวิตของคุณเอ่อวี
เกมเกมลืมเปลี่ยนภาษาเปล่า
ของคุณอาริยาครับสำหรับคุณอาริยานะครับได้มีการทวิตข้อความบอกว่าเขารับรู้เรื่องของการแบ่งชนชั้นเนี่ยจากการที่ iPad เนี่ยเข้ามาในระบบการศึกษาประเด็นนี้ก็ชัดเจนนะครับหลังจากที่มีสถานการณ์โควิดเข้ามาทำให้สื่อการเรียนการสอนต้องเปลี่ยนรูปแบบของออนไลน์ทำให้ iPad เข้ามาแทนที่ของสมุดจดและปากกาซึ่งทุกวันนี้ต่อให้โควิดซาไปแล้วแต่ก็เกิดเป็น new normal อยู่ดีที่สื่อการเรียนการสอนก็ยังต้องใช้ iPad อยู่ซึ่งราคาของ iPad เครื่องหนึ่งเนี่ยก็เรียกได้ว่าบางครอบครัวทำงานทั้งเดือนก็ยังไม่ได้ iPad เครื่องหนึ่งเลยด้วยซ้ำทำให้ทวิตนี้นะครับมีการรีทวิตตอบอีก สองหมื่น แปดพันหนึ่งร้อยสอง ครั้ง มาต่อที่ทวิตที่มีความน่าสนใจครับ คือทวิตของคุณ I drink to am dunk ซึ่งมีการทวิตข้อความว่าตอนที่กูทำงานหาเงิน ยอมเป็นหนี้เพื่อเอาตังค์ไปจ่ายค่าโครงการ work ในขณะที่เพื่อนคนหนึ่งไปเหมือนกัน แต่ไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะพ่อแม่ออกให้หมด กูกลายเป็นคนที่ทำอะไรเกินตัวในสายตาของคนรอบข้าง เคยคิดว่าหรือจริง ๆ แล้วไม่มีเงินก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะฝันด้วยซ้ำประเด็นนี้นะครับมีการพูดถึงเป็นอย่างมากเลยครับในโลกโซเชียลถึงเรื่องของโอกาสในการไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ผมว่านี่ก็คืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำได้อย่างชัดเจน บางคนมีโอกาสได้ไป แต่บางคนต้องขวนขวายโอกาสตรงนั้นด้วยตัวเอง ซึ่งบางครั้งโอกาสที่เข้ามาก็มีทุนที่ทั้งให้เปล่าไปฟรีๆเลย หรือทุนที่ต้องออกค่าเดินทางเอง และหลายคนไม่ได้ไปต่อเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเดินทางด้วยซ้ำอีกหนึ่งเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของการศึกษา แต่คือเรื่องของการรักษาพยาบาลด้วย มาลองดูกันที่ทวิตนี้ครับคือทวิตของคุณหมาอึ้งป้าเคยกระเพาะปัสสาวะบวม ตอนตีหนึ่งรถฉุกเฉินมาถึงโรงพยาบาล เอ สิ่งที่เจอคือเตียงผู้ป่วยนอนริมทางเดินเรียงราย เจ้าหน้าที่เข็นป้าไปต่อคิวที่ ยี่สิบ บอกทำใจอาจรอยันเช้า เรากลัวพ่อเป็นไร เลยขอย้ายไปโรงพยาบาลในเครือแบบพรีเมียม พอถึงมีหมอหนึ่งพยาบาลสี่วิ่งออกมารับ เข็นเข้าห้องทำการสวนปัสสาวะทันที แบบ ทั้งหมดใช้เวลาไม่ถึง เจ็ด นาที ซึ่งทวิตของคุณหมาอึ้งนะครับน่าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนแล้ว ว่าระหว่างโรงพยาบาลรัฐกับโรงพยาบาลเอกชนนั้น การเข้าถึงการรักษาหรือการดูแลแตกต่างกันเหลือเกินครับ ผมไม่ได้บอกนะครับว่าการทำงานของคุณหมอหรือพยาบาลที่แตกต่างกัน แต่มันคือเรื่องของจำนวนคนครับโรงพยาบาลรัฐที่ราคาถูกนั้นจำนวนคนเข้าไปรักษาก็ค่อนข้างเยอะการรอคิวก็ค่อนข้างนาน แต่โรงพยาบาลเอกชนนั้นเนื่องจากค่ารักษาที่ค่อนข้างสูงทำให้การเข้าถึงการรักษาเนี่ยมีน้อย แต่สุดท้ายแล้วเราอย่าลืมนะครับว่าความเป็นคนเนี่ยเรื่องของความเจ็บปวดบางครั้งมันรอไม่ได้ มาต่อที่ทวิตของคุณแรปเตอร์เองจ้าได้มีการทวิตข้อความสั้นๆนะครับพูดถึงการรับรู้เรื่องของการแบ่งชนชั้นเนี่ยตอนที่เขามาเรียนที่กรุงเทพแล้วเพิ่งรู้ว่า เค เอฟ ซี ไม่ใช่อาหารมื้อพิเศษของเด็กที่นี่ เรามาต่อที่อีกหนึ่งทวิตดีกว่าครับเป็นทวิตของคุณ ขีดได้มีการทวิตข้อความว่าตอนที่รู้ว่าความฝันมันเป็นไปไม่ได้เพราะต้องใช้เงิน มันก็มีอยู่หลายความฝันในวัยเด็กของเรานะครับที่เมื่อโตขึ้นมาก็ได้รู้ว่ามันไม่สามารถเป็นจริงได้ บางคนอยากเป็นนักกีฬา แต่ไม่มีเงินแม้จะซื้ออุปกรณ์กีฬาด้วยซ้ำบางคนอยากเป็นนักดนตรี แต่ก็ไม่มีเงินค่าอุปกรณ์ดนตรีหรือค่าห้องซ้อม ความฝันมันมีราคาที่ต้องจ่ายจริงๆครับประเด็นเรื่องของชนชั้นและเรื่องของความเหลื่อมล้ำมันอาจเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในสังคมโลกนี้ครับเพราะไม่ว่าเราจะเกิดที่ไหนก็ตาม แต่เรื่องของความเหลื่อมล้ำและการแบ่งชนชั้นก็มีเกิดขึ้นอยู่ทั่วโลก แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยช่องว่างระหว่างตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องทางการเมืองที่สามารถลดความเหลื่อมล้ำตรงนั้นลงได้ ประเด็นนี้จึงเป็นอีกหนึ่งโจทย์สำคัญที่พรรคการเมืองทุกพรรคจะต้องนำไปทำการบ้านต่อ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของสังคมไทยให้น้อยลง เพื่อให้ทุกคนแต่ละชนชั้นได้เข้ามาใกล้ชิดกันมากขึ้น และทั้งหมดนี่คือแฮชแท็กการเมืองครับอาจจะจบเครียดไปสักหน่อยนะครับสำหรับ อี พี นี้แต่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยของเราและกำลังเป็นกระแสในช่วงนี้และ อี พี หน้าเราจะเอาแฮชแท็กเด่นแฮชแท็กดังแฮชแท็กปังอะไรมาพูดคุยกันอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ